ไมล์60,000 โลเท่านั้นค่ะพี่ๆคะสำหรับ Toyota Yaris เข้าใหม่คันนี้ได้เป็นตัว 1.2 Sport ค่ะพี่ๆ ปี 2021 นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ค่ะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะคะ คันนี้เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันด้วยนะ ภายในโคตรใหม่เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลย เดินด้ายสีน้ำเงินนะคะ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะมาพร้อมกับหน้าจอกลางทัชสกรีนนะ แอร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆค่ะออปชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราพาชมกัน ใครสนใจคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะอย่าลืมตามไปดูกันที่คลิปยาวได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับแนนนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ท่านใดนะคะที่มีแผนกำลังจะซื้อรถมือสองนะคะ ฝากบริษัทเพชรยนต์ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกด้วยนะคะมีรถให้เลือกมากกว่า 600 คันนะคะมีในสต็อกเนี่ยทั้งรถเก๋งนะคะ รถครอบครัว 5 ที่นั่ง รถครอบครัว 7 ที่นั่ง หรือว่าจะเป็นรถกระบะนะ4ประตูนะคะหรือว่าจะเป็นตัวแคปนะคะตัวเตี้ยตัวสูงมีให้ครบเลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของรถตู้ด้วยนะคะท่านใดนะคะที่อยากได้เอาไว้นะนำ ทั้ง แบบว่าใช้ในครอบครัวนะคะหรือว่าจะเป็น ทำงานเนาะเกี่ยวกับพวกทัวร์พวกอะไรพวกนี้นะคะเนี่ยมีรถตู้นะพร้อมใช้งานได้เลยเนี่ยค่ะ อ่ะวันนี้นะคะพี่ๆของเรานะคะมีรถเข้ามาใหม่ให้เรื่อยๆเลยนะคะแล้วสำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็น Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูนะคะคันนี้นะคะก็ได้เป็นตัว 1.2 Sport ค่ะพี่ๆนะ ท่านใดที่อยากได้รถที่ อเนกประสงค์นะแนนมองว่าเป็นอเนกประสงค์เลยใช้งานได้ครบด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขับขี่ ส่วนตัวนะคะส่วนตัวก็คือว่าใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของขับแก๊ปขับโบ๊ทนะคะพี่ๆก็มองว่าประหยัดน้ำมันได้ดีเลยนะคะสำหรับเครื่องคันนี้ได้เป็นอีโคคาร์นะคันนี้นะคะพี่ๆได้รถปี 2021 นะคะแล้วก็ราคาโคตรดีเลยเนี่ยค่ะก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะคะราคา 399,000 บาทนะคะซื้อสดได้เลยนะคะหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะปรึกษาจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีเลยนะคะจัดไฟแนนซ์เนี่ยมีธนาคารสถาบันการเงินรองรับเป็น 10 ธนาคารเลยนะคะถ้าอยากได้ก็สนใจติดต่อแนนนะคะเบอร์โทร 0929714647 นะคะโอเคเดี๋ยวพาชมด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำก็จะเป็น คล้ายๆรังผึ้งนะคะแล้วก็ตัดคิ้วด้วยโครเมียมด้านหน้านะคะสวยๆเลยไฟหน้านะคะได้เป็น LED นะคะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคันนี้นะคะเหลี่ยมคมสันคมๆเลยพี่ๆทั้งฝากระโปรงแล้วก็ข้างตัวรถนะคะไม่มีบุบดักยิ้มนะคะคันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่พี่ๆก็จะมีอาจจะมีรอยขีดๆข่วนๆแบบนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้นี้พี่ช่างเขาได้มา QC และดูว่าต้องปรับ ตรงไหนบ้างนะคะเติมตรงไหนหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ต้องทำการสปาใหม่นะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดพวกที่จะเป็นรอยแบบนี้นะคะ เก็บให้ด้วยนะคะ แล้วบอกเลยว่าเก็บให้ฟรีนะคะพี่ๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวแก้มกันชนค่ะพี่ๆแนบชิดสนิทกันเลยนะคะ ไม่มีแบบว่า หรือว่าห่างกันตรงไหนเลยนะ ตัวนี้นะคะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับยางปี 2024 นะคะ บอกเลยว่าดอกยางร่องลึกนะคะ ได้เหลือๆเลยนะ ตัวโช้คนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะพี่ๆ มาพร้อมกับนี่สีเดิมนะคะสีแต้มเดิมโรงงานยังอยู่นะ รับประกันโครงสร้างเดิมค่ะพี่ๆนะ รับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่แน่นอน หากตรวจพบเจอค่ะพี่ๆนำรถมาคืน แล้วก็คืนเงินกันเต็มจำนวนได้เลยเนี่ยกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะคิ้วกันสาดมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ อ่ะ กระจกด้านข้างได้เป็นของโตโยต้านะคะ มือจับก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ภายในค่ะพี่ๆได้เป็นโทนสีดำนะคะคันนี้ก็เป็น body สีดำทั้งรถทั้งคันเลยนะคะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะในส่วนของเบาะหนังเนี่ยเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินแบบนี้นะคะคันนี้นะคะเบาะไม่มีขาดนะคะแล้วก็ด้ายไม่มีหลุดเลย ไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แผ่นรองกันเศษฝุ่นเศษดินเศษทรายมีมาให้นะคะคันนี้ก็จะมีเขาติดเขาเรียกว่าติดแบบเหมือนแบบ ติดพลาสติกตรงนี้ไว้ให้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราก้าวขึ้นก้าวลงเวลาโดนเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ตอนเราซื้อรถนะคะ ให้ดูที่กระดูกงูหรือว่าตะเข็บเม็ด สปอตเม็ดอาร์คนะคะ ตัวนี้อยู่ครบกลมแบนเรียบเรียงสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ส่วน คีบ robot นะคะ ก็เรียงชั้นกันแบบ 3 ชั้นแบบนี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะนำช่างเข้ามาดูรถที่บริษัทนะคะสามารถนำเข้ามาได้เลยนะคะ ก็มาชมรถกันว่ารถเนี่ยของเรานะคะกล้าพิสูจน์ได้เลยนะ ลูกค้าซื้อได้แบบว่าแบบสบายใจได้เลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะ คันนี้นะคะก็รถปี 2021 นะ อย่างที่แนนแจ้งไปนะคะ แล้วก็ตัวเลขถังเลขตัวรถต่างๆนะคะ ก็ อยู่ครบๆนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนตัวเลขตัวถังหรือว่าเลขเครื่องใดๆนะคะ คันนี้เดิมๆทั้งคัน รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ พี่ๆ คันนี้ก็จะได้เป็นลำดับที่ 1 ส่วนของเพชรยนต์ก็จะเป็นลำดับที่2นะคะ ในการที่ โอนเล่มมานะคะ ก็เป็นลำดับที่2เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ซื้อสดมานะคะ ก็ลูกค้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ สามารถ โทรมาติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนดูแลให้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะวิดีโอคอลดูรถ หรือว่าจะเข้ามาดูรถคันจริง ก็สามารถติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะ คอนโซลหน้ารถเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้นะคะพี่ๆ <laughs> อาจจะเห็นว่ามันมีสติกเกอร์ อาจจะพี่ๆท่านเก่านะคะ อาจจะแบบว่ามีลูกเนาะแล้วลูกเอามาติดไว้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแกะออกให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ ตัวแผงประตูนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ส่วนมือจับก็จะได้เป็น สีเดียวกับตัวรถก็จะเป็นแบบในโทนสีเดียวกันเลยนะอันนี้สติกเกอร์ค่ะเดี๋ยวแกะออกให้นะคะ อ่ะคันนี้นะคะพี่ๆซีลเดิมนะคะนี่ ใช้เล็บจิกลงไปก็จะเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆนะคะ หัวน็อตค่ะไม่มีรอยขันไขขยับใดๆนะคะดูได้เลยนะ นี่ แผ่นเพจค่ะพี่ๆปี 2021 ตรงกับปีรถที่แนนให้ดูเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ให้ดูเลยนะคะเพราะว่ารถเข้ามาใหม่ตัวนี้ก็อาจจะมีรอยขีดข่วนแต่ว่าเดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้นะคะ คันนี้เปิดให้ดูก่อนเพราะว่ารถเนี้ยเป็นรถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆนั่นบอกเลยว่า เวลาเราได้ดูรถเข้ามาใหม่เนี่ยเราจะได้เห็นได้เลยว่ารถของเราเนี่ยค่ะไม่มีชนหนักมานะคะ เต็มที่ก็จะเป็นรอยขีดขีดข่วนๆนิดๆหน่อยๆนะคะก็เดี๋ยวเอาไปเก็บงานให้บอกเลยว่าพอเก็บงานเข้ามาแล้วคือจะใหม่มากๆนะคะพี่ๆได้รถไปเนี่ยบางครั้งนะคะเราไม่ได้ต้องการที่จะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่บอกเลยว่าตัวโครงสร้างรถและเครื่องสำคัญกว่านะคะเพราะว่าอายุการใช้รถของเรานะคะเราซื้อรถคันนึงเราก็อยากจะใช้งานต่อได้ยาวๆเพราะฉะนั้นนะคะ บอกเลยว่า รถของเราเนี่ย เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเนี่ยเอาให้พี่ๆได้ดูกันเพราะว่าอะไรนะคะหนึ่งเลยเราเห็นถึงครั้งแรกที่รถเข้ามาเนี่ยมันไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะรถของเราก็คือมาแบบมีรอยขีดรอยข่วนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะแต่ส่วนตรงนี้เราก็เก็บงานให้โดยที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเกี่ยวกับของลูกค้าเลยนะคะเป็นบางที่นะคะก็อันนี้ไม่พูดถึงใครเนาะเป็นบางที่แล้วกันเขาอาจจะ ให้พี่ๆนะคะเอาตัวส่วนที่เป็นรอยขีดรอยข่วนเนี้ยอาจจะต้องเอาไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแต่ตรงนี้ของเราเพชรยนต์ดูแลให้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างรถต่างๆรับประกันให้นะคะแล้วก็ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็ อาจจะเป็น ของเหลวต่างๆนะคะเดี๋ยวก็ดูแลให้นะคะโดยบริการไทยพัฒน์นะคะพี่ๆบริการไทยพัฒน์นะคะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนยางนะคะตัวนี้เดี๋ยวยางก็ต้องเช็คให้ใหม่เหมือนกันถึงแม้จะเป็นปี24แต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าตัวนี้ยางจะใช้งานต่อได้อีกนานไหมนะคะหรือว่าถ้ายางเสื่อมสภาพแล้วแต่ปียังใหม่อยู่เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะพี่ๆตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะเราดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ กระจกด้านท้ายนะคะก็โลโก้ชัดเจนนะส่วนคันนี้นะคะพี่ๆติดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะสปอยเลอร์ก็มีชุดแต่งครบๆเลยนะคะตัวรับสัญญาณได้เป็นเสาสัญญาณนะคะแล้วก็ในส่วนของ กล้องนะคะมีทั้งกล้องบันทึกนะคะแล้วก็จะมีกล้องถอยนะคะพี่ๆมีให้แล้วเรียบร้อยเลยนะตัวนี้มีให้ครบๆเลยนะคะ ให้ดูหัวน็อตนะคะ นี่ตัวโช้คนะคะฝาท้ายนะฝากระโปรง ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มค่ะพี่ๆซอกในเดิมนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังเก็บสัมภาระได้กว้างขวางเลยนะตัวนี้ก็พับเบาะได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้พับให้ดูเพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คือถือโทรศัพท์อยู่นะฝาท้ายมีมาให้นะคะ ตรงนี้ถาดรอง เครื่องปั๊มลมยางต่างๆนะคะ มีให้ครบแต่รุ่นนี้จะยังไม่มีล้ออะไหล่ให้นะคะ ตัวใหม่และจะไม่มีล้ออะไหล่ให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าเราสามารถถอด ตัวนี้นะคะ ออกได้แล้วก็เปลี่ยนเอามาใส่ล้ออะไหล่ได้เลยนะ ก็แล้วแต่พี่ๆได้ไปแล้วจะทำยังไงต่อก็ได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆนะคะ ติดขัดปัญหาด้านใดนะ อยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเครดิตของลูกค้านะคะ สามารถติดต่อแนนได้นะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรเนาะก็สามารถลองติดต่อเข้ามาได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ24 ชั่วโมงนะ ถ้าแนนไม่ได้รับก็อาจจะโทรกลับในอีกไม่นานนะคะ ก็โทรติดต่อได้เลย เบอร์โทรนะคะ จะขึ้นให้อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะคะ ขึ้นให้อยู่ด้านล่างซ้ายมือพี่ๆโทรติดต่อมาได้เลยอ่ะสงสัยว่าเนี่ย <laughs> ลูกน่าจะชอบจริงๆนะคะ ติดทุกที่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวดึงออกให้เนาะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ล้างกงล้างกาวอะไรออกด้วยนะ ตัวนี้อ่ะ ภายในกว้างขวางพับเบาะได้นะ ตัวนี้แต่ว่าแนนอาจจะไม่ได้พับให้ดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลองสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้ฟังกันดีกว่านะ เพราะว่าตัว Toyota Yaris เนี่ยเขาเป็น Eco Car เนี่ยตัวนี้ เป็น Eco Car ซึ่งประหยัดน้ำมัน แบบว่าเดินทางใกล้ๆนะทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะคะอ่ะ ขออนุญาตนะคะพี่ๆสตาร์ทเครื่องนิดนึง อ่ะ สตาร์ทเครื่องแล้วเรียบร้อยนะ แผงประตูเนี่ยนะคะฝั่งคนขับก็กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะ แล้วก็ตัวนี้นะ กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะ แล้วก็ ในส่วนของ กุญแจนะคะ ก็ได้เป็นแบบไขอยู่นะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีรับสายอ่ะโห อันนี้สงสัยลูกจะชอบจริง ๆ นะ สงสัยชอบจริง ๆ นะ ตัวนี้ รับสายวางสายค่ะ ตัวนี้ก็เวลาเรา เชื่อมบลูทูธเนาะ เปลี่ยนเพลงได้นะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ ตัวนี้เลขไมล์ค่ะพี่ๆ65,582 กิโลนะคะ65,000ตัวนี้นะคะ65,000โล เลขไมล์ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะพี่ๆไม่ถือว่าเยอะเลย เลขไมล์65,000หน้าจอนะคะ เป็นจอกลางทัชสกรีนนะคะ ก็เป็นของ Toyota นะคะนี่โลโก้ชัดเจน มันใช้งานได้2ระบบนะคะ กดได้ค่ะ แล้วก็เป็นทัชสกรีนได้นะตัวนี้ เชื่อมบลูทูธนะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ เชื่อมได้เลยนะคะ ตัว Air ค่ะ Air เป็นออโต้นะคะ แต่ว่าสามารถปรับได้ ตรงกลางตัวนี้นะคะ ก็จะมีอุณหภูมิของพัดลม อุณหภูมิแอร์เป็นตัวเลขดิจิตอลขึ้นให้ตรงนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้เบรกมือแบบยกนะคะ กล่องเก็บเอกสารมีมาให้นะ ที่บังแดดก็มีกระจกมาให้ตัวนี้ แสงในรถนะแสง warm ไว้ติดทุกดวงนะคะถ้าไม่ติดก็เดี๋ยวทำให้มันติดได้นะตัวนี้พี่ช่างเราเก่งอยู่แล้วนะคะ อ่ะคันนี้นะคะ Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูนะคะได้เป็นตัว 1.2 Sport นะคะคันนี้ก็ เป็น 1.2 เนาะก็ประหยัดน้ำมันนะคะใครที่สายประหยัดน้ำมันนะคะพี่ๆบอกเลยว่าต้อง 1.2 เท่านั้นเลยนะคะ เครื่อง 1.2 ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะคันนี้นะคะก็ได้เป็นปี 2021 นะคะราคา 399,000 บาทนะคะ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 นะคะคันนี้ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอยากเข้ามาดูรถหรือว่าจะอยากให้แนนนะคะไปจัดไฟแนนซ์ถึงที่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวบริการไฟแนนซ์ถึงที่เลยนะคะแล้วก็พอไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะคะก็เดี๋ยวแนนทำการส่งรถสไลด์ให้ฟรีนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ลองมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเวลาสตาร์ทไว้จะเป็นเครื่องสั่นมีน้ำมันไหลเยอะไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันเลยค่ะโอเคค่ะพี่ๆพาชมต่อห้องเครื่องนะคันนี้เครื่องสตาร์ทอยู่นะคะก็โลโก้ชัดเจนนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่อง VVTi E นะคะคันนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มพี่ๆนะคันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่แล้วก็ไม่มีแบบว่า เครื่องสั่นหรือว่าร้อนขึ้นเลยหรือว่ามีควันมีคราบเขม่าใดๆไม่มีเลยนะคะพี่ๆคันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง4สูบนะคะ 1,197 ซีซีนะคะ92แรงม้าถือว่าเพียงพอนะคะต่อการที่ ใช้งานทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดในเมืองนอกเมืองนะคะสามารถใช้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะคันนี้ก็เม็ดอาร์ตนะคะที่เบ้าโช้คนี่อยู่กลมแบนเรียบเรียงสวยงามแบบนี้เลยหัวน็อตนะคะที่แก้มขวาไม่มีรอยขันไขใดๆนะคะรวมไปถึงหัวน็อตนะคะที่ฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยขันไขเช่นเดียวกันนะกระโปรงเดิมนะคะโลโก้ชัดเจนแผ่นกันร้อนมีมาให้แล้วนะคะฉลากมอกอยู่ครบๆเลยรูระบายอากาศต่างๆก็อยู่ให้ครบๆแบบนี้เลยนะ ส่วนฝั่งนี้นะคะหัวน็อตแก้มซ้ายนะคะไม่มีรอยขันไขใดๆทั้งสิ้นนะกรอบไฟพลาสติกต่างๆค่ะพี่ๆไม่มีแตกหักเลยนะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็ของเหลวต่างๆนะคะเดี๋ยวแนน ทำการให้พี่นะคะไทยพัฒนะดูแลให้นะคะตรงนี้นะเดี๋ยวทำการเช็คให้ก่อนค่ะพี่ๆถ้าสมมติว่าต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่ะคันนี้นะคะพี่ๆขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport ได้เป็นตัว Hatchback 5 ประตูปี 2021 ค่ะพี่ๆราคา 399,000 ฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เท่านั้นเลยใครนะคะที่อยากจะ เช็คนะคะ ตัวเครดิตนะคะ สามารถติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะ อยากดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมตรงไหนเกี่ยวกับเล่มทะเบียน หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถเครื่องต่างๆ จะให้แนนถ่ายรูปหรือว่าจะวิดีโอคอลดูรถนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนจัดการให้บริการให้เต็มที่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ๆหากว่าข้อมูลนะคะ หรือว่าเสียงรบกวนใดๆแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะ เดี๋ยววันอื่นเรามาเจอกันใหม่ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ